แต่ฝนสิตกก็บ่ตก ขึ้นมาบ่อย่างแห้ง
มื้อนี้มาแน่นอย
หน่อใหม่ของเรา งามงามงาม ทั้งแหนงทั้งนอค่ะ สวยงาม
โอ้หลายเด้อครับนี่
สุดยอดแต่ปากยางหลายเลย
มาปอกเลยบัด
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
บ่ได้แต่งหน้า
บ่ได้แต่งดอกเป็นจังใด
ครับสวัสดีครับ
ฮะบ่ได้แต่งแล้วเป็นจังใด
ฮะ หลังจากเข้า มื้อเช้าเนาะ
แจ้งตำรวจมาเรียบร้อย
แจ้งตำรวจไว้แล้วครับพี่น้อง
มาทำงานต่อค่ะ
เอาบ่เว้าหยังหลายครับ
โอ้
หมดคำสิเว้าครับ
ย บ่มีคำที่ว่า
บักพริกก็บ่ได้หดหลังจากนี้ก็สิได้ไปหาซื้อสายไฟครับบัดนี้
แม่นบ่ไปซื้อก็
อาจสิบ่ได้ติดคือเก่าแล้วครับอาจสิเสียบแล้วก็กู้มาไหวบ่ไหวครับ
เสียบแล้วก็กู้เอาเลยเพราะ มันบ่เคยเห็นแม่พี่น้องตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาก็ครั้งแรกนี่แหละค่ะ
คันเป็นจังซี่ เมียนของหายแบบ
ขึ้นตัดเอาเทิงเสาเลยยกม้วน
ยกม้วนครับพี่น้อง ซื้อมาประมาณ100 เมตรครับก่อหนึ่ง100 เมตร
4-5,000 พุ่นแหล้วเนาะ
เมียน
มา
เอา
ทำงานค่ะ
ครับพี่น้องพาพี่น้องมาหักแหนงหน่อไม้ครับ หลังจากนี้เขาก็จะ
ยาวแล้ว
ไปลงพักกันครับไปแจ้งความอีกทีหนึ่ง
แม่นตำรวจเพิ่นออกมาเบิ่งแล้ว
มื้อเช้าเพิ่นก็ออกมาเมือง
ร้อยเวรเพิ่นออกมาตรวจสอบแล้ว หักแหนงหน่อไม้เฮาวันนี้
เมียน
ทำงานต่อ
คนปอกเขาวางแล้ว ลุย แล้วก็ป้าหน่อยป้าจอมรอก่อนเด้อพี่น้องบ่ทันเป็น
รอตามคิวค่ะ
รอตามคิวเด้อพี่น้องเด้อ
แหนงหน่อไม้นี่ก็ต้องรอคือกันแหละค่ะ
เมียนครับ หาบ่ทันเฮ็ดบ่ทัน
ตามคิว
แต่ก็หาซุมือครับรอก่อน
ไปเรื่อยๆมาพี่ กระเทียมเฮาเหลือแต่หัวกลางเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้กับหอมเด้อค่ะ
กับหอมครับ
ส่วนหัวใหญ่จัมโบ้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรื่อยๆครับ โทรหรือทักแชทมา
ผู้ใดอยากได้ก็ทัก
ทาง สาวกรรณิกาเด้อครับ
ไลน์มาเลยค่ะ สอบถามได้ หน่อไม้นี่ก็
ฝากเบอร์โทรเพิ่นนี่
ตามคิวไปเรื่อยๆค่ะ จะค่อยฝาก
โอ้หลาย
เอาทางใดต่อ
พี่ ท่านี้
หลายเรื่องหลายราวหลายกับปวดสมองแล้วล่ะพี่น้องโอ้ยปวดหัว
เมียน สมัยซุมื้อนี้จักเขาออกกฎหมายมาจั่งใดเนาะ โอ้ย เด็กน้อยก็มั่วสุมกันหลาย บ่ทำมาหากินหาหลักแต่ของ มันก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง เพื่อเฮาสิหาเงินซื้อได้แต่ละอย่าง
โอ้ ย แหนงหน่อไม้นี่เพื่อสิปอกได้แต่ละร้อยก็
แม่น
ใช้เวลาเป็นมื้อเป็นเว็นเด้พี่น้อง เพื่อสิเฮ็ดสิสร้างมาได้แต่ละอย่างโอ้เสียดายค่ะ
เพื่อสิได้เงินบาทหนึ่ง เฮ็ดมาเป็น10 กว่าปีจนได้ลูก3ครับ
จนลูกสามล่ะตั้งแต่บ่ทันมีลูกจนพวกมาหายนี่
แม่น มาหายครับ
ทำงานต่อเข้าสู่โหมด
ลุย
บูวาว
มื้อเช้าว่าสิไปแหย่ไข่มดแดงเฮ็ดใหม่ไว้แล้ว
บ่ได้แย่
<laughs> บ่ได้แหย่ซ้ำ
สายไฟหาย
สายไฟหาย
แต่วุ่นวายอยู่
ไป อุ้ย นี่
ใส่นี่
ได้หมดเลย
ไป น้ำ
มื้อนี้สิย่างมึงมาตุกก้อเลยบัดนี้
ฝนตกแล้วค่ะก็สิค่อยปรุงไปหน่อย
แม่น
นี่ก็สิสร้างไว้ใหม่
สร้างไว้มีนี่เลยแหละ
สร้างมื้อนี้ล่ะ
มีหลายดวงอยู่ นี่
เสียนี่นะ
นี่ละ
ใช่
นี่ใส่มีดบ่ โอ้หักเลย
พอดี หลอบนอกอย่างหมดเลย ใช่นี่
ละเต็มอยู่ นี่ เอาในมือนั่น
นี่
ตาบอดีมาสิหักเองมา
มา
ข้างบน
ไป
นี่นี่นี่ บ่
เอา
นะ ใน ไหน
ใช่ละ หายในใส่
นี่ละ
นี่นะ
เห็นบ่
สิดิ
สองอัน
มา ที่ไหนบ่ทันเนี่ย
นี่นี่นี่
หมดนี้งาม ไป อันนึง พี่
เฮ้ย
บ่อยๆ
อุ้ยหนอ หักได้บ่
มาทางพี่ ขึ้นกันหน่อยเนาะ
นี่นี่นี่บ่เอาบ่ เออนะ
ที่มันกับบังตา
โอ้ย บักตา
เราสุวิสางออกอุ้ย นั่นอันหนึ่ง ลงหักเลี้ยวบ่เห็น <laughs> ทำความสะอาดไปเลยค่ะ แล้วนั่นได้หักง่ายๆ นี่เขาสิไปเบิ่งก่อผุนเนาะที่เขาตัดไว้โดนเติบแล้วล่ะพี่น้อง
ตรงบ่
สิปลูกบ่ เพราะว่าฝนท่วมตก พี่น้องผลงานเขาสร้างไว้ โอ้ผลงานเขาสร้างไว้
โอ้ยผลงานเขาสร้างไว้แล้ววะ
<laughs> พี่โน นี่หัวโน นี่ เบิ่งเด้อมาเบิ่งทางพี่เด้อบัดนี้เด้อ ปีบพี่ คักอีหลีค่ะพี่น้อง นี่เนี่ยเอาขาออกเด้อ สิเก็บภาพ <laughs> โอ้ยพี่น้องงามคักแกนี่ สุดยอดพูนจนหอดปลาย ไปหักกันเลย อันนี้ต้องตัดออกเลย
พุ่มนี่ต้องตัดครับบ่ได้ตัด
แม่น บ่ได้ตัดมันสิบ่ออก ยังไงได้อพี่น้อง ตัวนี้อวบอวบค่ะ
อุ้ยนอน
ไอ้ยื้อ
เอ้ยยะมาได้ยังไง
เจ้าตัดออกเลยหมอหัน
ต่อเลยป่ามันโทรมานะครับเพิ่นเป็นห่วง
โทรมาถามข่าว
โทรมาถามข่าวเพิ่นจะได้ล่ะ
ตัวนี้ หักลงจำเลยเพิ่นสิได้ออกไหม ไล่มาเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เป็นห่วง
โอ้มันก็คักอีหลีเด้อเนาะ
เมียน
ออกทุกตาเลย แต่เฮาสิเลือกเอาแต่อันหน่ออวบๆเพิ่นเนาะ หน่อน้อยนี่ปอกยากค่ะพี่น้อง พี่ อันนี้เลยนะ
แม่นกันนั่นวะบอกว่าคุณไหม <laughs> สิมาหักยังงาแก่จ้ะ
บ่เธอบ่ไปถ่ายฟังนั่นบ่
นี่แม่นี่เฮาว่ากัด แขนข้างนี้มันยังจังขังเข้าไว้อยู่นี่ <laughs> หมอยางไปทั้งหุ่นเนี่ยไปโอ้ยหาหมองยางก็บ่ได้พี่น้อง
ขอโทษ ตัด
ข้าแต่กระตาอยู่นี่แหละ
ตาใหญ่เนาะ
โอ้ย นี่ครับ งามๆ ดิ นั่น นั่นนั่น
ไถนั่นนั่น
เอากันเห็น นี่นะ นี่
ไถ
เอาพี่น้องเมืองเด้อคนตาบอด
โอ้มันบัง
โอ้ย โอ้ย
มันบังเนาะอุ้ย
นี่แล้วบ่นี่น้ำพ่อเสือ
เขาก็บังตัวนี้ก็แนมบ่เห็นมา รอให้คน นี่อยู่ตั้งโดด เฮ็ดบาปกัน
ได้หลายแล้ว
งามเลย พี่
มันได้เชือกก่อน
หักเสร็จแล้วก็สางค่ะพี่น้อง เอาสวิตสางตุ่มๆ
เนี่ย
บัง
เอา ถึงน้ำ เอาหมานแล้วครับ มาหักแหนงหน่อไม้มื้อนี้หมานแล้ว ปุ่นไปก้อปุ่นต่อครับ
ทั้งหักทั้งสาง
เหลือ หาก้อ มาพี่ เข้ามานี่เลย นี่งามๆฮะ
ย่างอ้อมก่อนว่าซั่นดอก
นี่เอานี่ ออกก้อละน้อยครับ
บ่ได้สาง
พี่ นั่น
โอ้
โอ้ย มันยัง พี่ อู้
แล้วสิเอาได้
พี่ เอา
ไง
แหนง
เป็นกระโนหน่อยบ้านเอาดอก เอาตัวนี้ก่อน
เกี่ยวเลย
ไปเด้อ
เอาเลย
นอนแหนงหลายเนาะฝั่ง
เนี่ย
ต้นใหญ่ทั้งคืน
อีกบ่ ซี่นี่ออกคักเลย
มื้อเช้าว่าแต่ฝนสิตกก็บ่ตก ขึ้นมาบ่อย่างแห้ง
แม่นมาหน่อยๆ ก็สุดท้ายครับพี่น้อง
กำลังเตรียม
ก็สุดท้าย
กำลังปรุง ทั้งยาว
ไปสรุปอยู่เฮือนครับ
เต็มกระตาทั้งนอทั้งแหนงค่ะ
แม่น ท่านได้จัด นี่
งามอยู่ มันไปเมื่อ <laughs> อ่อน เมื่อนอซาละเด้อพี่น้องเบิ่งแหนงหน่อใหม่ของเฮา งามงามงาม ทั้งแหนงทั้งนอค่ะสวยงาม
โอ้หลายเด้อครับนี่
สุดยอดแต่ปากกลางหลายเลย
มาปอกเลยบัด <laughs> หอดคำ
สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะจะได้กระฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกูไลค์กูแชร์สาวกรรณิกากระบาสุวิทย์เด้อค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ